ครับ
ท่านสุชาติเป็นคนพัทยา แต่เวลาบวชแล้วไปอยู่ที่นี่ มีกลายเป็น พระวัดป่าวัดตาดไป อยู่เป็นประจำมาเลยออกจากนี้ปั๊บก็ไปอยู่ที่วัดยานสังวรเท่านั้นไม่ได้ไปไหนละ ออกจากวัดป่าวัดตาดครับไปอยู่วัดยานสังวรจนกระทั่งป่านนี้แล้ว เมื่อเร็วๆที่ที่เราไปกรุงเทพเราก็ไปเยี่ยมอยู่ ไปเยี่ยมวัดยานสังวรก็ท่านสุชาตินี่อยู่ได้ ดูลักษณะท่าทางมีหลักใจ ถ้าอยู่นั่นมาเป็นประจำเลยนะพอออกจากนี่ก็ ไปอยู่วัด ยานสังวรเลย แล้วไม่ได้โยกย้ายไปไหนจนกระทั่งป่านนี้แล้ว ในสถานที่นั่น เป็นที่สงบสงัดดีด้วยนะ ท่านอยู่ที่นั่นท่านคงจะระมัดระวัง หรือคือท่านจะ อะไร เข้มงวดกวดขันทาง ประชาชนหรือใครๆก็ตามแม้ที่สุดข้าราชการ ที่จะไป ทำงานทำการอะไรและไปทำลายป่า ท่านอาจจะ เป็นผู้ดูแลรักษาและเข้มงวดกวดขัน ในเรื่องเหล่านี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน